ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นต้นเดือนมิถุนากันแล้วนะวันที่สองกันแล้วนะครับ โอเคครับมาดูภาพ บิทคอยน์ ใน Time Frame Day นะพรุ่งนี้ เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้ปิดวีคลืมไปเลยนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะแต่ว่าปิดวีคเรียบร้อยนะครับก็หน้าตาแท่งเทียนนะครับเป็นวีคแรกนะครับหลังจากสงกรานต์เนาะ ไม่เคยปิดแดงมาก่อนนะครับวีคนี้เป็นวีคแรกที่ ปิดเป็นสีแดงนะครับก็เอาเป็นว่าปิดแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้นี่มันปรับตัวเป็นขาลงได้เลยไหมนะครับก็ ผมว่ายังนะครับมันก็ขึ้นมาซะเยอะนะครับก็ต้องมีย่อตัวกันบ้างนะครับ ซึ่งถ้ามองในแท่งเทียนเนาะ เพื่อนลองสังเกตดูเองแล้วกันเนาะหน้าตานี่เหนือมันเอ็นกับแท่งก่อนหน้านะครับก็แปลง่ายๆว่าแท่งถัดมาก็คือแท่งของวีคนี้นะก็น่าจะเป็นออกแนวไม่ไม่แดงแป๊ดเลยนะครับก็มีอาการแบบไซด์เวย์ได้อยู่นะครับทีนี้มันจะลงไปถึงไหนได้บ้างนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต้องไปย่อยดูใน time frame ย่อยๆกันนะครับทีนี้นะครับสัญญาณ Stochastic นะครับ cross ล่างแล้วเรียบร้อยซึ่งเอ่อ Stochastic ใน time frame week นะครับมันจะ cross เนี่ยช่วงที่มัน cross นะเดี๋ยวดูก่อนช่วงก่อนหน้าเนาะ ช่วงก่อนหน้านี่ถ้าเอาชุด loop ตรงนี้เนาะตอนที่มัน cross นะครับเพื่อนก็เนี่ยมันก็เปลี่ยนจาก สภาพพุ่งนะครับเป็น sideway ออกข้างซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับก็สมมติฐานของผมก็คือตรงเนี้ยน่าจะ sideway ทำหูถ้วยนะครับตรงนี้นะ ถ้วยก็คือถ้วยลูกนี้นะครับทำหูถ้วยอย่างนี้เพื่อที่จะวิ่งต่อไหมนะครับอันนี้ก็ลองลุ้นกันดูนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นภาพประมาณนั้นนะครับทีนี้หูถ้วยนะ มันจะใหญ่จะเล็กเนี่ยผมว่ามันไม่น่าใหญ่มากนะก็คือถ้ามองเป็นแค่ถ้วยเล็กนะก็คือ sideway กินกรอบแค่ถึงเดือนกรกฎาคมก็ตีกลมๆว่าเราเคยคุยกันไปแล้วนะว่าน่าจะประมาณหนึ่งเดือนที่จะถึงนี้น่าจะ sideway ออกข้างอ่าทีนี้เราค่อยๆทยอยรับของนะ week ละไม้ week ละไม้นี่ก็จัดว่าแจ่มนะครับเพื่อนเอาเป็นว่าตรงนี้นะหักหัวลงไม่ได้แปลว่ามันจะลงไปลึกเลยนะครับก็ให้มาดูรอบ loop ก่อนหน้าเนาะอ่ะแดงสองแท่งนะครับทุกแท่งแดงก็จะมีเราซ่อนอยู่นะครับแต่ค่อยๆรับไปนะครับเพื่อนตรงนี้นะบางทีมันเด้งกระเด้งกระดอนนะครับก็เป็นชุด correction เอ บี ซี ประมาณนี้แหละเนาะอ่ะดูในรอบอื่นๆนะที่ลงเข้มๆเลยนะจะมีรอบนี้นะครับคือขึ้นไปได้เท่าไหร่นะไหลกลับลงมามาถึงหลุดหลุดโลก่อนหน้าด้วยซ้ำนะครับตรงนี้นะก็เป็นสัญญาณแบบงงๆแล้วกันเนาะ ก็ถ้าไหลประมาณนี้เนี่ย long นะครับเพื่อนเอาเป็นว่าตรงนี้นะก็เสียวๆอยู่นะครับแต่ถ้ามันเป็นชุดประมาณพุ่งลงนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นพักอยู่แถวๆตรงนี้นะครับก็เราก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกันเนาะเนี่ยผมก็ลุ้นว่าให้มันเป็นขยับประมาณนี้นะครับเอาแค่ตัวราคาเนาะมาจุ่ม อี เอ็ม เอ เก้า ของตัว Time Frame Week ก็พอแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะที่มันจุ่มเนี่ยมันก็คือแตะตรงนี้เลยปึ๊ดนะครับแล้วก็เด้งขึ้นเลยนะครับตรงนี้นะก็มีแตะอีกทีหนึ่งมีดึงหลุดแล้วก็ตอนปิดแท่งนะกลับมาปิดเหนือนะครับเพื่อนก็เรียกว่าโคตรวัดใจนะตรงนี้นะก็ค่อยๆรับไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวพอแตกนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้นะครับถ้ามองในเชิงของ week นะผมก็ยังลุ้นอยู่ว่าให้มันลงมาแค่แตะ อี เอ็ม เอ เก้า ซึ่ง อี เอ็ม เอ เก้า ณ ปัจจุบันใน week นี้นะ อยู่ที่ หนึ่งแสนกับสี่ร้อย นะครับเพื่อน หรือถ้าเอาแบบ real time เลยนะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเพื่อนก็ หลุดขานี้มานะครับก็ เรียกว่าตรงนี้นะถ้ามองเป็น gap หรืออะไรก็ตามเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะลงมาปิดได้อยู่นะเนี่ยมันจะมี เก้าหมื่นเจ็ดพัน เก้าหมื่นแปดพัน ตรงนี้นะที่ราคามันยังลงมาปิดไม่ได้นะครับยังไม่ลงมาปิดนะไม่ใช่ลงมาปิดไม่ได้ก็รอลุ้นกันดูนะว่าจะลูดลงมาขนาดไหนนะครับแต่ว่าทีนี้นะครับเราก็ ต้องไปย่อยดูใน time frame ย่อยกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใน day กันนะครับใน time frame day นะครับเพื่อนก็อย่างที่ว่าไปเนาะ Stochastic เนี่ยลงมาอยู่ในโซน oversold นะครับยังไงก็ตามก็ต้องมีคนคิดเหมือนผมนะรับของไปแล้วนะครับเพื่อนทีนี้นะครับชุดตรงนี้นะมันมีความเป็น เอ บี ซี เรียบร้อยนะ เอ บี ซี ประมาณนี้นะครับก็ให้มองผมอะมอง loop ว่าตรงนี้นะครับที่ขึ้นมาตรงนี้ อ่าเป็นหนึ่งชุดคลื่นนะครับชุดนี้เป็นชุด sideway มา เอาตรงนี้ยึดเป็นฐานนะก็อยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งนะครับก็ไม่ควรหลุดนะถ้าหลุดเนี่ยมันก็จะลงไปเป้าล่างๆอย่างที่ว่าไว้เนาะประมาณ เก้าหมื่น ต้นๆนะครับตรงนี้ก็เสียวๆนะครับทีนี้นะครับเอาจังหวะเป็นจังหวะเทียบเคียงแล้วกันเนาะตรงนี้ time frame day เนาะลงมาจุ่มอ่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับก็คือ หลุดหลุดลงมาแล้วแหละเนาะปิดทับหลุดมานะครับก็คือ Sto ลงมา oversold นะครับเรารับของไปแล้วเนาะ คิดยังไงได้บ้างนะครับตรงนี้นะก็มีโอกาสเด้งขึ้นนะครับตรงนี้ผมนับเป็นชุด เอ บี ซี นะตีว่าลงจบแล้วแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นต่อนะครับ พร้อมที่จะทำทรงชุดขึ้นลูกต่อมา อ่ะขอเป็นหูถ้วยประมาณนี้พอนะครับก็คือ sideway อยู่ในกรอบบนนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นเลยนะครับซึ่งความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับความเป็นจริงเนี่ยอาจจะ ถ้ามองระยะยาวเนี่ยควรจะต้องย่ออย่างน้อยๆ สามสิบแปดจุดสอง ลงมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลองตีตรงนี้ดูนิดนึงนะครับ สามสิบแปดจุดสอง จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ จ็ดพันหกร้อย ประมาณนี้นะอยู่แนวนี้นะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอ ลาก alert มาวางไว้ตรงนี้แทนแล้วกันเนาะอ่า ตรงนี้นะก็เป็นเป้าเป้าหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับว่าเฮ้ยมันจะแทงไส้ลงมาหรือเปล่านะครับหรือจริงๆอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน นะโดยประมาณนะก็อยู่ในกรอบตรงนี้แล้วกันเนาะจุดที่น่ารับจริงๆนะผมว่าอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับก็ถ้าราคา ลูดลงมานะครับอยู่ในกรอบตรงนี้เนี่ยตรงนี้น่ารับของนะครับอันนี้เป็นแผนการของผมนะครับแต่ทีนี้นะครับภาพกราฟเนี่ยมันยังไม่ลงมาเนาะก็ทำได้สองแนวนะทยอยรับนะครับเนี่ยนะก็จะเป็นรับตาม Stochastic Time Frame Day อ่ะหนึ่งไม้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูทรงมันอีกทีหนึ่งนะว่ามันออกอีท่าไหนนะครับซึ่งเราก็จะมีเส้นกดนะบังคับไว้อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับใน Time Frame Day เนาะมันเบรกไปแล้วเรียบร้อยเบรกหรือเปล่า ขึ้นมาชนแล้วกันเนาะก็ตรงนี้เป็นจุดเลือกทางใน Time Frame Day เนาะว่าจะพุ่งขึ้นต่อไหมนะครับพุ่งขึ้นต่อเดี๋ยวก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับอยู่ในชุดตรงนี้นะ ประมาณนี้เนาะก็ผมเนี่ยโปรเจกต์คร่าวๆนะว่าน่าจะเด้งมาถึงประมาณใกล้ๆกับแสนหนึ่งนะครับอยู่แสนกับ เจ็ดแปดพัน โซนๆนี้นะก็น่าจะมีโอกาสเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็น่าจะเลือกลงต่อนะครับกลับไปไดลงไปอยู่ใน ชุดกรอบ ชุดรับของตรงนี้นะครับเพื่อนอันนี้เป็น มโนเป็นการส่วนตัวนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดภาพอย่างนั้นไหมนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมีเวลาอีกหนึ่งเดือนนะครับวันนี้วันที่สองนะครับของเดือนหกนะก็ยังคิดอยู่ว่าน่าจะไปถึงเดือนเกือบเกือบเดือนเจ็ดนะน่าจะเป็นแนวขาลงนะครับช่วงปลายเดือนเดี๋ยวเรารับกันอีกทีตอนช่วงเงินเดือนออก <laughs> นะจะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ frame day นะก็รับของไปแล้วหนึ่งไม้นะผมรอแล้วแล้วก็ใช้ strategy เหมือนที่คุยเมื่อวานเนาะรอ ให้มันหลุด low ก่อนหน้าไปอีกนะครับอยู่ที่แสนกับ สามพัน เนาะเดี๋ยวเราค่อยพิจารณารับในโซนด้านล่างอีกทีนึงนะครับเพื่อนก็เชื่อว่าถ้ามันไม่ลงมาเนาะเราก็จะมีของถืออยู่แล้วบางส่วนนะครับแต่ถ้าลงมาเราก็จะได้มีไม้รับไว้เพิ่มนะครับตรงนี้นะครับ อ่าห้ามหลุดนะแสนหนึ่งนะครับถ้าหลุดเนี่ยน่าจะไปลงไปด้านล่างนะครับ โอเคพอมาดูในสี่โมงนะครับตอนนี้เนี่ยสี่โมงขึ้นไป overbought เรียบร้อยนะเพื่อนก็อยู่ในโซน overbought ตรงนี้เลือกทางนะครับมันต้องเป็นจังหวะเลือกทางในสี่โมงนี่แหละนะก็คือตอนนี้นะครับอ่า ผังที่ขีดไว้นะมีสองแนว ผังลงลงอีกจึ๊กนึงแล้วก็เด้งขึ้นนะครับปรากฏว่าผังนี้ ไม่มีแล้วนะ นะตรงนี้กลายเป็นว่าชุดลงมาเป็น เอ บี ซี ตรงนี้ จบแล้วนะผมผมตีว่าจบตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นอีกชุดหนึ่งเป็นชุด B นะครับ ก็คือตรงนี้ผมมองเป็น A B C ลงมานะครับ ถ้าเกิดตรงนี้ไม่อะไรมากเนาะน่าจะทุบขึ้นดึงขึ้นดึงลงเป็น sideway up ประมาณอย่างนี้นะครับ ไปจนถึง เวลานี้ก็บอกยากนะ เอาประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะะ ไปแถวๆชุดตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเลือกทางแถวๆ trend line ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตีให้มันสวยๆนิดนึงนะครับปึ๊บ อ่า trend line นะครับ ก็จะอยู่แถวประมาณแสนกับ แปดพัน นะครับ โดยประมาณเนาะก็ตรงนี้เป้าหมายน่าจะพุ่งขึ้นไปนะ ประมาณนี้เนาะทีนี้มันก็มีอีกแนวคิดอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็คือชุดตรงนี้เป็น A B C ถ้าเรามองเป็นทั้งชุดนะครับอ่าเป็นเหมือนพวก harmonic อะไรพวกนี้เนาะชุดทั้งท่อนตรงนี้เด้งขึ้นมา ตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นอ่า B C D ตรงนี้จบแล้วไหมนะครับ ถ้าจบแล้วตรงนี้พุ่งเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่จบนะ ตัวนี้ ตัวนี้อาจจะเป็นแค่ ตัวนี้ เอ็ก เอ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ บี นะครับ ตรงนี้ B C นะครับ แล้วเดี๋ยวมี D C D ลงมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ควรจะต้องเด้งขึ้นไปแรงๆอีกนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมโนไว้ทั้งสองแบบเลยนะครับ ก็ตีเป็นชุดคร่าวๆนะครับ ก็เอา retracement นี่แหละเนาะมาตีกันนะครับ ชุดตรงนี้นะก็จะได้ ศูนย์ จุด อย่างน้อยๆนะต้องไปถึงเนี่ยแสนกับ หกพันสี่ร้อย ห้าร้อย โซนๆตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะตรงนี้นะก็ ถือไปได้เรื่อยๆนะครับอ่ะตรงนี้น่าจะเลือกทางทีหนึ่งนะครับในลูปตรงนี้นะอ่าหรือนะครับเด้งขึ้นไปนะไปโซนแสนกับ แปดพันห้าร้อย นะครับ โดยประมาณเนาะเส้นเริ่มลบนะครับเพื่อนเดี๋ยวลบนิดนึง ก็คือคลื่นโปรเจกต์พุ่งไปตรงนี้เนี่ยมันน่าจะไปเลือกทางซ้ำอีกทีหนึ่งอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับอ่า ก็เราตีว่ากิน gap ตรงนี้แล้วกันเนาะก็คือกินขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นไปถึงแล้วก็แค่ขายแค่นั้นเองนะครับ ก็อย่าลืมวาง stop loss อะไรให้ชัดเจนผมเองรับมาตั้งแต่แสนกับ สามพันแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ทุนเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็รอลุ้นนะว่า time frame สี่ชั่วโมง Stochastic จะสะบัดสักหน่อยนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นพาขึ้นไปเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวไปเลือกทางตรงนี้ ผมว่าลงต่อนะอย่างน้อยๆนะลงมา test ลงมา test low เดิมนะครับอ่ะผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ยังมีเป้าตรงนี้นะแสนกับ หนึ่งพัน นะตรงนี้นะ ศูนย์จุดแปดแปด ของชุดก่อนหน้านะ มันยังลงมาไม่ถึงนะครับเพื่อนตัวนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะทำหูถ้วยในโซนนี้หรือเปล่านะครับ หรือบางทีนะ ถ้ามัน sideway นานๆตรงนี้นะ เออมันอาจจะเป็นชุด A แล้วตรงนี้เป็น B นะครับ ลง C เข้มๆลงมานะ หลุดตรงนี้เป็นอีก ก็เป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนอ่าก็คือจะมาอยู่ลงมาในกรอบสี่เหลี่ยมที่เราวางไว้นะครับ ตรงนี้นะก็เล่นกันตามหน้างานเนี่ยก็วาง stop loss อะไรให้ชัดเจนแล้วกันนะครับเพื่อน โอเคมาดูใน หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเรา มีจังหวะให้เทรดหรือไม่นะครับ ก็ ดูตรงนี้นะครับ สัญญาณ Stochastic นะครับ ยังไม่มียก low นะครับเพื่อน ตรงนี้ยกอย่างเดียว ยังไม่ทำ low บางทีทำ lower low นะครับเพื่อนก็แค่ขึ้นไปหม่ง อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ลูดลงมานะครับ ก็ตรงนี้นะมีแนวแนวรับแบบชัดเจนเลยตรงนี้เลยนะครับ ถ้าหลุดแนวนี้นะก็ cut ทิ้งได้เลยนะครับเพื่อนก็วาง alert รอไว้นะ ถ้าหลุดตรงนี้ไม่สวยนะครับเพื่อน แต่ว่าเทรนเนี่ยมันเปลี่ยนตั้งแต่ชุดตรงนี้แล้วนะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็จุดเข้าเนี่ยอยู่ประมาณแสนกับสี่พันนะครับ โดยประมาณเนาะตอนเบรกตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีรูดตรงนี้เด้งขึ้นไปแล้วเนาะถ้าใคร ไม่อะไรมากเนาะขายขายสักส่วนหนึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ค่อยมารับใหม่นะผมว่ามีโอกาสหลุดลง หรือนะครับจะรอให้มันรูดลงมาก่อนก็ได้เนาะก็คือไม้นี้ก็จะฟาวไปไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นจุดจุดเข้ากับจุดหลุดเนี่ยมันจุดเดียวกันนะครับเพื่อนๆจะประมาณนี้เลย โอเค มาดูอีเทอร์บ้างนะครับอีเทอร์นะก็ หลังจากที่ พุ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะก็ sideway เลือกทางแล้วนะครับ กรอบเนี่ยเราก็คุยกันทุกวันเนาะก็หน้าตาประมาณนี้แหละนะครับ ก็มองเป็นชุด ลงมาเป็น A sideway A B C ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ลงเป็นคลื่น C นะครับ ซึ่งความลึกของคลื่น C ยังไม่ชัวร์นะครับ แต่ทีนี้นะครับอ่าเดี๋ยวขอลบทิ้งทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้นะคลื่น C เนี่ยก็ เหมือนเอ๊ะมันจะจบแล้วไหมนะครับ ตรงนี้นะ ก็ลุ้นๆนะครับ ตรงนี้นะ ตอนแรกตีเป็นเทรนไว้อย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าเอ้ยมันเบรกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูใน time frame day ดีกว่าเนาะ day มองไม่เห็นนะอ่าดูดูในสี่โมงนะครับสี่โมงอ่าสี่โมงนะครับ ซึ่งมองตรงนี้นะก็เทรนเนี่ยมันได้เปลี่ยนเปลี่ยนเทรนไปแล้วนะ ตรงนี้ทำ low สุดแล้วก็break trend line เลยนะครับ ถ้าจะรับเนี่ยรับโซนนี้เนี่ยก็ไม่น่าเกลียดแล้วนะเพื่อนก็เรียกว่ารับโซนนี้สักไม้หนึ่งนะครับนี่นะก็เป็นโซนโซนหนึ่งเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่อะไรมากนะค่อยๆสะสมนะมันก็ยังมีโอกาสที่จะลงไป สองพันสามร้อย ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะลงไหมนะตอนนี้เทรนมันก็เบรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถขยับ trend line อย่างนี้ขึ้นมาวางพาดไว้ก่อนได้อยู่นะครับ หรือนะครับ อืมเผื่อเผื่อขาดเนาะเดี๋ยวลองตีเป้า ดูนิดนึงนะ แหมพอเอาไส้เนี่ยไส้มันยาวเลยนะอ่ะตัวนี้นะบางทีนะไส้มันอาจจะไหลลงมาแถวๆตรงนี้นะครับ ก็รอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะว่าตรงเนี้ย มันจะมีแบบฟึดลงมาอย่างนี้ฟิวแล้วก็เด้งขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้ามีสัญญาณประมาณนี้นะก็จัดว่าสวยนะครับ เพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะว่าจะทำหลุด low ตรงนี้ไหมนะ เดี๋ยวผมวางเลยรอไว้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยประมาณเนาะว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับ จริงๆเอาเส้นเดิมเลยแล้วกันเนาะเส้นเนี้ย สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ ถ้าลงมานะก็น่ารับของในโซนต่ำกว่า สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ นะ โดยประมาณจะประมาณนี้นะครับ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ลงมาแล้วก็ได้เนาะมันย่อลงมา ศูนย์จุดหก เนี่ย ผมว่าถ้าประมาณนี้มันก็พร้อมบินนะครับเพื่อน ตัวเทรนตัวนี้มันก็ดูแบบ เออ มัน มันจบเทรนลงตรงนี้แล้วนะ ก็รอลุ้นดูนะว่าชุดขึ้นชุดต่อไปพุ่งจวดขนาดไหน ถ้า break high ตรงนี้ไปแล้วเนาะ ก็คือถือว่าตรงนี้ย่อ complete เป็น A B C ประมาณนี้นะครับเพื่อน หรือจริงๆ ตรงนี้นะ A B C มันจบตั้งแต่นี้แล้ว นี่คือขึ้นชุดใหม่ นี่คือย่อแล้วก็พุ่งเลยนะอ่ะก็รอลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้นะก็เริ่มตีกรอบ sideway ค่อนข้างนานแล้วนะ ก็กรอบเนี่ยใกล้เคียงกับชุดก่อนหน้าแล้วนะก็พร้อมที่จะบินแล้วหรือเปล่านะ ก็เราก็ไม่แน่ใจกันเหมือนกันนะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะครับสำหรับตัว Ether นะ มาดู แอล ที ซี กันบ้างนะครับ แอล ที ซี เนี่ยก็ทำแผนไปเรียบร้อยนะ ตรงนี้เนี่ยก็คือรับของไปแล้วนะครับ แถวประมาณ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า โซนนี้นะครับ ราคาวันนี้นะก็อยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ ก็ถ้าเรามองใน time frame day เนาะ เนี่ย Stochastic นะครับ มันจุ่มอยู่ในโซน oversold นะครับ นี่จุ่มหักแล้วนะครับ เหมือน Bitcoin เลยนะครับเพื่อนก็เรียกว่าย่อลงมาถามว่าโอเคแล้วไหมนะ ถ้ามองทั้งชุดเลยนะ ที่มันขึ้นมาตั้งแต่ หกสิบ กว่านะครับ ตัวนี้นะ ฉีฉีกขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ตรงนี้เนี่ยศูนย์ แปดสิบห้าจุดสองหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ยังเหลือเป้า แปดสิบสาม นะ ซึ่งก็เหมือนกึ่งๆว่าจะลงมาใกล้ๆถึงนะ ซึ่งมันไม่ถึงนะเพื่อนๆ เออ แปดสิบสามจุดศูนย์หก เป้าเนี่ยตีไว้ แปดสิบสาม เป๊ะนะครับ ศูนย์จุดห้าห้า อาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆนะ ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองวัดให้มันชัวร์นิดนึงอ่ะ เอาแบบกินไส้ทั้งหมดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ อยู่ที่ราคา แปดสิบสองจุดแปดเก้า นะ ซึ่งตัวนี้ยังลงไปไม่ถึงนะครับ ก็ไม่แน่นะ อาจจะลงถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะ แต่ว่าลงไป แปดสิบห้า เรียบร้อยนะครับ เพื่อนก็ลองลุ้นกันดูนะ ว่าจะมีลงอีกสักหนึ่งชุดไหมนะครับ แล้วก็ถ้าทรงมันจะไม่ดีเนี่ย คือมัน มันหลุดลงไปถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะ ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็คงต้องรับต่อไปเนาะ ตัวนี้นะ ก็เราลุ้นกันดูนะ ว่ามันจะฟอร์มหัวแล้วก็เด้งขึ้นต่อพรวดๆขึ้นไปยืนแถว เก้าสิบ ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไปถึง เก้าสิบ ได้นะ จัดว่าดีนะครับ แต่ตรงนี้นะดูไม่ค่อยจะดีแล้วเนาะ อืม มันดูยังไงก็ไม่รู้นะครับ ชอบกลนะ ก็ตัว อี เอ็ม เอ เก้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ย คอร์สลงล่างแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ลุ้นให้มันพลิกตัวกลับมานะ เป็นขาขึ้นใหม่นะครับ ตรงนี้นะ ใน time frame day ก็ดูแบบบูบูไงก็ไม่รู้นะ เพื่อนๆก็ พิจารณาดูแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะมันบางทีมันอาจจะ sideway down ลงมาอีกนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตรงนี้ทำเป็นชุด pair sideway ออกข้างเนี่ยค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะว่าพุ่ง จวดได้ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้เนาะก็มาดูในสี่โมงนะสี่โมงก็ Sto ขึ้นไป overbought นะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้นนะครับให้มันเด้งขึ้นมาได้สัก เก้าสิบ ก็ยังดีนะครับเพื่อนตัวนี้นะ อ่า มาดูใน หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนะก็ ยังไม่ได้มีสัญญาณในการซื้อแบบ Sto ยก low นะครับเพื่อนเดี๋ยวผมขอลบ โซนตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ โซนกลมๆตรงนี้เนาะเป็นโซนรับของนะครับ ถ้าลงมาจุ่มนะก็จะรับเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ชุดตรงนี้นะก็อาจจะเป็น A B C ตรงนี้ขึ้นไปเนาะขอให้ไดชุดนี้ขึ้นไปถึงสัก เก้าสิบ นะครับ ก็จัดว่าสวยนะเราจะลงฉีกลงมา แปดสิบเอ็ด อีกทีหนึ่งเพื่อเด้งขึ้นเนี่ย อันนี้ก็จัดว่าสวยอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะว่าจะออกภาพนี้ไหมนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะมโนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เป็นเบื้องต้น ตอนนี้ยัง ทรงยังไม่ได้โอเคมากนะ <laughs> ทรงก็คือรับแบบรับมีดนะครับ ซึ่งก็รับมีดตรงนี้มาก็ถือว่าดีนะครับ แต่ที่รับมีดโซนบนมาแล้วเนี่ย บูไปแล้ว <laughs> ตัวนี้นะก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะครับนี่ คืนนี้ชุดแห่งความหวังเนาะปรากฏว่า sideway ออกข้างไหลลงต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ยลบทิ้งเลยนะครับ ก็มี trend line ทั้งเส้นเขียวและเส้นแดงนะครับ อยู่ในโซนบนนะครับ ตรงนี้ก็เส้นเทรนตัวนี้ก็เป็นกรอบแนวต้านนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า นะ โดยประมาณ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว แอล ที ซี นะครับ แต่ถือว่าย่อลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะก็ผมว่าพร้อมบินนะ ถ้าจะบินเลยก็บิน ถ้ามีข่าวดีอะไรสักอย่างนะอาจจะพามันบินก็ได้นะ อี ที เอฟ หรืออะไรพวกนี้นะของ แอล ที ซี เนี่ยก็เหมือนจะโดนโดนเลื่อนโดนอะไรอย่างนี้มานะครับ ถ้ามีสัญญาณที่ดีนะ ถ้าถ้าเกิดข่าวอะไรพวกนี้ออกมาแนวโน้มดีเนี่ย ก็อาจจะทำให้มันบินก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็เก็งไว้นะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนโอเค ก็เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกัน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าก็ราคามันก็เด้งขึ้นมานะ ตอนนี้ก็อยู่ในกรอบ sideway ที่แบบมันจะเลือกทางนะครับ Stochastic ใน Time Frame Day เนี่ยก็ยังอยู่ในโซน Oversold นะครับ แล้วก็มี Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับที่ ตัว Stochastic เนี่ยขึ้นไป Overbought ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเลือกทางใน สี่ ชั่วโมงนะครับว่ามันจะวิ่งต่อไหมนะครับ หรือมันจะทุบกลับลงมานะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้ แล้วก็ช่องในเครืออีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือ Everyday Trade นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ